ป่าพญายม ดงพญาไฟ แชนมองเห็นป่าไผ่ที่รายล้อมอยู่ก่อนหน้าจะมาถึงการล่าลิง เป็นชัยภูมิที่หนาแน่นพอที่จะอาศัยการบุกถึงตัวได้ เพราะแนวป่าไผ่นั้นเหมือนป้อมปราการอย่างดี พรานแก้วอย่าวิ่งนำทุกคนตัดออกไปทั้งป่าไผ่ เพราะเสียงเหมือนการย่ำของสัตว์ป่าที่กลูกันเข้ามาคุกคามจนขวัญเสีย เสียงร้องเสียงกรีดก้องในลำคอที่ต่างก็รู้ว่ามันเป็นเสียงลิงที่กำลังเต็มไปด้วยความอาฆาต ดาเรศ สุริเยศเอ่ยขณะที่รั้งแขนของหญิงสาวให้ก้าวตามไปจนถลาและส่วนเซ คุณต้องรู้นะว่าลิงพวกนี้ร้ายยิ่งกว่าเสือหรือช้างพวกมันกำลังบ้าคลั่ง ก่อนจะถึงดงไผ่ล้อมสุริเยศมองเห็นแนวป่าซึ่งรกทึบถูกแหวกออก และมีเสียงขู่คุกคาม เขาประเคนเจฟฟรีย์จุดสี่เจ็ดห้าออกไปนัดแรก ลิงตัวแรกที่ใหญ่กำยำกระเด็นไปโดยแรงกระสุนนัดนั้น สามารถช่วยให้การบุกอย่างบ้าบิ่นของฝูงลิงหยุดนิ่งไปทันที ดาเรศหน้าเผือดลงด้วยความกลัว เพราะฝูงลิงโผล่ออกมาจากป่าทางโน้นทางนี้รอบๆป่านั้นดูเหมือนจะเต็มไปด้วยลิงใหญ่น้อยส่งเสียงขู่ตะคอก ป่าไผ่ที่รายล้อมเป็นชัยภูมิอันช่วยให้สถานการณ์อันเลวร้ายซึ่งฝูงลิงกำลังบ้าคลั่งด้วยความแค้นไม่อาจฝ่าป่าไผ่อันหนาแน่นเหมือนกำแพงหนาทึบได้ นอกจากจะเข้ามาทางด้านหน้าด้านเดียว พรานแก้วร้องเสียงหลง ระวังนาย อย่างเงียบเหมือนปีศาจร้าย ลิงพันสุครีบใหญ่และดุร้ายด้วยเขี้ยวที่งอกออกมายาว เพ่นโผนเข้ามาอย่างกระชั้นชิด แชนส่งกระสุนตรงอกอันรุงรังด้วยขนของมันเต็มรัก ระยะเพียงสิบเมตร ร่างลิงสุครีบหงายกลิ้ง ตัวที่สองถูกจุดสี่เจ็ดห้าเจฟฟรีย์ของสุริเยศตรงหัวอันใหญ่ที่กำลังส่ายไปมาเลือดกระจาย เสียงปืนที่แผดเหมือนฟ้าร้องก้องกัมปนาทนั้นทำให้ฝูงลิงเริ่มขยาด ดาเรศประทับ สามสิบทับศูนย์หก เตรียมไว้ในมือ พยายามข่มความหวาดกลัวอย่างยากลำบาก ตัวใหญ่หัวหน้าตายไปเดี๋ยวมันคงจะรุกเข้ามาอีก พรานแก้วมองทางหนีทีไล่ ทางหนีที่เป็นทางออกทางเดียวก็คือต้องแหวกความหนาแน่นของป่าไผ่ป่าผากตัดออกไปขึ้นเขาด้านหลังเท่านั้นเอง นายระวังข้างหน้าให้ดีตาแก้วจะเจาะทางออกข้างหลังให้พอมุดลอดเข้าไปได้ พรานแก้ววางปืนคว้ามีดเหน็บอันคมกริบของแกปลาดเข้าไปจัดการฟันต้นไผ่ข้างหลังเพื่อให้พอตัวรอดไปออกด้านหลังเขา เสียงมีดกระทบไม้ดังเป็นจังหวะถี่ยิบ เสียงนั้นกลับทำให้ลิงที่ลายล้อมอยู่ขย่มต้นไม้และร้องรับกันโคลมไปหมด มันจะเข้ามาอีกไหมคะคุณสุริเยศ ดาเรศลดปืนลงท่าเตรียมยิง ยังไม่รู้แน่แต่คุณดาอย่าตกใจ ค่อยยังชั่วแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ขวัญเสียจริงๆ เสียงมีดที่ฟันไม้ที่พรานแก้วจ้วงฟันแข่งกับเวลายังเร่งร้อน เพราะถ้าหากลิงสุครีพพวกนั้นด่าหน้ากันเข้ามาพร้อมทั้งฝูงทางรอดก็เกือบจะไม่มีเลย พอรอดออกไปได้หรือยังตาแก้ว สุริเยศร้องถาม ยังคุมเชิงด้วยการประทับปืนเตรียมไปข้างหน้าอย่างระวังการบุกของลิง อีกหน่อยนายจวนจะผ่านไปได้แล้ว สุริเยศมองไปทางแนวไม้ข้างหน้าที่หนาทึบนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก เสียงที่เงียบที่ได้ยินไกลๆของลิงพวกนั้นกลับใกล้เข้ามาอย่างน่าพรั่นพรึง กลิ่นคาวเลือดของพญาลิงที่ตายนั้นเพียงแต่หยุดยั้งฝูงได้ไม่นานนัก เหมือนมันจะรอการนำฝูงอีกครั้งหนึ่ง ตาแก้วเร่งมือหน่อยมันบุกอีกแน่ แชนประทับ สิบจุดเจ็ดห้า ไปยังพุ่มไม้ในระยะ ยี่สิบ เมตรซึ่งกำลังไหวแหวกด้วยมือของลิงหลายๆตัว เขายังไม่ยิงจนกว่าเป้าจะชัดเจน ลิงสุครีพทั้งดุและฉลาด คราวนี้จำนวนพลลิงที่กำลังรวมตัวกันได้คืบคลานใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามา ถ้ามันรุกเข้ามาพร้อมกันเป็นร้อยๆเราแย่แน่คุณสุริเยศ แชนเพ่งไปตรงพุ่มไม้ข้างหน้าซึ่งมีเสียงร้องในลำคอดังเป็นสัญญาณ ครั้นแล้วก็โผล่หัวออกมาสลอน มันหมอบลงกับพื้นพร้อมๆกันเตรียมเข้าขย่ำนายจวนจะลอดเข้าไปได้แล้ว เสียงพรานแก้วตะโกน เร่งมือฟันไม่ราข้อ คุณดาไปทางตาแก้วก่อนดีกว่าทันทีที่ลอดออกไปได้รีบออกไปก่อนผมจะยิงสกัดทางนี้ สุริเยศหันมามองใบหน้าของดาเรศที่ประสานสายตากับเขา ด้วยยิ้มที่แสดงถึงความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยว ดาจะทิ้งคุณไปได้อย่างไรล่ะถ้าเป็นอะไรไปดาก็พร้อมจะตายเหมือนกัน ลิงสุครีพตัวใหญ่ สามสี่ ตัวกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงขู่ข่มขวัญดังอยู่ไม่ขาดสาย เบื้องหลังฝูงลิงตัวใหญ่น้อยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดนับร้อยนับพัน แชนยิงพร้อมกันนะผมขวาคุณซ้าย สุริเยศหมายถึงลิงสุครีพตัวหัวหน้าอีกชุดหนึ่งกำลังเตรียมเข้ามาฉีกเนื้อด้วยความอาฆาต ดายิงตัวกลางนั่นละ ดาเรศเน้นเสียงยังลืมตัว เสียงกระสุนไรเฟิลแผดเกือบพร้อมกัน ร่างของลิงสุครีพทั้งสามตัวหงายจมลงไปในพงหญ้า คราวนี้ไม่ได้หยุดยั้งกองทัพลิงที่โถมรุกเข้ามาสลอน ถอยไปทางตะแก้วเร็วคุณดาแชนด้วย สุริเยศสั่ง ครึ่งวงกลมที่ฝูงลิงขยายกำลังเข้ามา เสียงปืนยิงกันเหมือนประทัดแตก ถึงกระนั้นบางตัวที่พ้นวิถีกระสุนก็เพ่นผลเข้ามาในระยะใกล้อย่างน่าหวาดเสียว สุริเยศยิงตัวที่ใกล้เข้ามาเกือบจะถึงตัวกลิ้งลงไปอีก ลิงสุครีพเดินทื่อเข้ามาอีกอย่างนับไม่ถ้วน ออกได้แล้วตะแก้วฟันลอดออกไปได้แล้วนาย เสียงพรานแก้วเหมือนเสียงสวรรค์เพราะลิงนรกกำลังกลูกันเข้ามาจวนเจียนเต็มประดา คุณดารีบมุดออกไปก่อน พรานแก้ววางมีดหันไปจับไรเฟิลช่วยกระหน่ำยิง ดาเรศมุดลอดกำแพงไม้ไผ่ไม่คำนึงว่าหนามไผ่จะเกี่ยวเสื้อผ้าขาดวิ่น หลังจากมุดลอดออกไปได้อย่างทุลักทุเลโดยมีพรานแก้วเป็นคนสุดท้าย ส่งปืนให้แชนรับไปแล้วก็คว้ามีดขอ พอลิงสุครีพเข้ามาถึงพรานแก้วตวาดอย่างโกรธแค้นฟันฉับลงไปที่มือลิงขาดกระเด็น มันร้องสุดเสียงพรานแก้วมุดพรวดเข้าไปก่อนที่จะถูกฝูงลิงตามเข้ามาถึงตัว ช่องน้อยพอตัวลอดได้นั้น ทำให้ลิงสุครีพลังเล พรานแก้วรีบหันไปสุมด้วยไม้ไล่แห้งๆเท่าที่พอจะหาได้ และให้สุริเยศกับแชนช่วยกันสุมไม้แห้งตรงช่องนั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะมุดตามติดออกมา พรานแก้วจุดกองไฟเผาทันทีทันควัน ครู่เดียวไฟก็ลุกแดง ไม้แห้งอยู่แล้วจึงเผาง่าย ไฟลุกลามกระจายเป็นแนวยาวออกไป เสียงลิงสุครีพร้องเมื่อตกอยู่ในวงล้อมของไฟผสมกับลมแรงพัดกระพือ พรานแก้ววิ่งนำหน้าอกตั้งเพราะมหาภัยจากลิงสุครีพสิ้นไปแล้ว แต่ไฟที่เผากำลังไหม้ท่วมป่ากระจายออกไปเป็นแนวกว้าง จากเชิงเขาย่อมๆลูกนั้นพรานแก้วนำหน้าวิ่งแหวกเข้าไปในดงไม้จนกระทั่งข้ามเนินเขาพ้นออกไป ทั้งหมดไต่ลงจากเขาด้วยใบหน้าที่ดำคล้ำเครียด ไอ้ลิงสุครีพพวกนี้ร้ายยิ่งกว่าลิงทุกชนิดเสือยังกลัวนะนาย พรานแก้วหันไปบอกดาเรศซึ่งยิ้มอย่างระโหย คุณผู้หญิงยิงแม่นยังกระจับวาง คราวนี้คุณดาคงไม่พูดออกมาอีกนะว่ายิงมันทำไมน่าสงสาร สุริเยศเหยา ใครจะไปรู้ล่ะคะว่ามันน่ะเป็นลิงมหาการ ดาเรศกระพริบตาทีๆดาคงจะจดจำภาพอันน่ากลัวนี้ติดตาไปอีกนานทีเดียว ระหว่างทางเดินกลับที่เต็นท์ลำลองตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงไปมากแล้ว พรานแก้วพาตัดป่าออกไปสู่ดงทึบอีกครั้ง ดาเรศอ่อนแรงลงจนความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจที่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งจะมาพบกับกองทัพลิงสุครีพมากมายกายกอง สุริเยศจึงรีบเอาไรเฟิล สามสิบทับศูนย์หก มาช่วยถือไว้ เราคงถึงที่พักก่อนค่ำนาย พรานแก้วรับรองกัดฟันอีกสักพัก ดาเรศเกาะแขนสุริเยศแน่นดวงตากระพริบที คุณดายังเดินไหวนะ เขาถาม ไหวค่ะแต่คุณสิแบกปืนถึงสองกระบอก ผมแข็งแรงพอที่จะแบกได้มากกว่านี้ สุริเยศหัวเราะ หน้าคุณซีจังจะหยุดพักไหม อีกสักครึ่งชั่วโมงคงจะถึงแคมป์ที่พัก ทนไหวค่ะดายังเดินไหวเราพักกันมาสองหนแล้ว คืนนั่งกันอีกเดี๋ยวจะมืดเสียก่อน เก่งมาก สุริเยศรู้สึกว่าภัยจากลิงนรกนั้นเป็นบทเรียนที่เขาเองเห็นอันตรายจากสัตว์ป่าในดงพญาไฟอย่างจะต้องเผชิญกันอีกมาก และความคิดของเขาก็กระวัดไปถึงโรดกับดำเกิงผู้หลงอยู่ในป่าดงพญาไฟว่า ชีวิตช่างล่อแหลมเสียเหลือเกินหากเขาทั้งสองต้องวนเวียนอยู่ในป่าและดงสัตว์ร้ายเช่นนี้ ถ้าหากคุณโรดมาพบฝูงลิงสุครีพพวกนี้จะรอดพ้นได้อย่างไร ดาเรศพึมพำ ดงพญาไฟเป็นป่าใหญ่คุณโรดคงไม่โชคร้ายถึงกับต้องเอาชีวิตมาทิ้งในดงใหญ่นี้ สุริเยศพูดในด้านดีไว้ก่อน เราพยายามค้นหากันอย่างสุดความสามารถคุณดา การกลับมาพักยังแคมป์ชั่วคราวพร้อมกับเรื่องราวการเข้าไปในป่าลิงสุครีพ ทำให้ขุนอัคนีอึ้งไปด้วยความหนักใจ เพราะนอกจากโขลงช้างป่าเสือร้ายที่เพ่นพ่านอยู่ทั่วไปในป่าสูง ฝูงลิงที่เคยห้ำหั่นกับพรานมาแล้วด้วยกำลังมหาศาลของมัน เพราะเพียงแขนสองข้างเท่านั้นอย่างง้างกระดองเต่าอันเหนียวแน่นหลุดออกมาจากตัวได้ มันคงไม่ตามมาราวีกับเราแน่ท่านขุน แชนเป็นผู้สรุปเรื่องในตอนท้ายที่หลบรอดหนีอย่างหวุดหวิด เพราะตะแก้วเผาป่าลุกแดงฉานสกัดมันไว้ได้สำเร็จ ถึงอย่างไรก็ต้องบอกหมื่นดานให้หลบเลี่ยงจากเส้นทางป่าลิง ขุนอัคนีมองไปยังทิศทางซึ่งเป็นถิ่นของลิงป่าพันธุ์สุครีพที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าลิงพันธุ์อื่น ทั้งหมื่นดานได้ออกเดินป่าค้นหาโรดพร้อมกับหม่อมราชวงศ์ดิลกฤทธิ์ กลับมาถึงก่อนพลบค่ำ ตลอดทางอันเต็มไปด้วยความทุรกันดารนั้นฝ่าเข้าไปในป่าที่มีรอยเสือลายพาดกลอนใหม่ๆเสียงร้องคำรามในป่าจนต้องใช้ปืนยิงไล่เพราะมองไม่เห็นตัวแต่ก็ได้ผล เพราะเสียงปืนทำให้เสือร้ายหลบจากทางที่ออกตรวจค้น ยังไม่มีสิ่งใดทิ้งให้เห็นของคุณโรจน์ หม่อมราชวงศ์ดิลกฤทธิ์ถอนใจ ผมว่าเราต้องย้ายทิศเปลี่ยนทางกันเรื่อยไปจนกว่าจะได้ร่องรอย วัลภาซึมเศร้าไม่เอ่ยปากแต่อย่างใด ความคิดคำนึงของเธอวาดว่าโรดจะหายสาบสูญไปในป่าโดยไม่มีหวังตามพบตัวได้ วิจารณ์กลับปิดปากไม่ออกความคิดเห็นใดๆ กรณีดาเรศซึ่งเขาหมายปองอย่างสุดหัวใจนั้นได้แสดงออกอย่างเปิดเผยว่ามีความสนใจใยดีในสุริเยศอย่างเห็นได้ชัด คืนนั้นการอยู่ยามตามไฟจึงเพิ่มการระแวดระวังมากขึ้น เพราะเสียงสัตว์ป่าที่คลืมครางในป่านั้นร้องรับกันบ่อยครั้งตลอดคืนทั้งในหุบเขาและเหนือฝั่งลำห้วยไม่ห่างแคมป์ลำลองเท่าใดนัก จากการตระเวนป่าฝ่าดงเผชิญต่อสัตว์ร้ายดูเหมือนจะยิ่งทำให้สุริเยศกลับประสาทแข็งจนข่มตาให้หลับไม่ลง เขารับเป็นกองระวังพร้อมกับพรานแก้วคู่ใจ หมื่นดานอิดเปรี้ยมาพอแรงกับหม่อมราชวงศ์ดิลกฤทธิ์จึงเข้าพักผ่อนก่อน ขุนอัคนีง่วนอยู่กับแผนที่ตามลำพังยังเอาจริงเอาจัง พรานสอนกับลูกหาบสุมไฟสว่างสองกอง ไม่ไว้ใจพวกสัตว์ร้ายที่ส่งเสียงรอบๆอาณาบริเวณที่ตั้งแคมป์ เกือบสองยามสุริเยศโต้ลมหนาวด้วยการจิบเหล้ากับพรานแก้ว คืนที่ดวงดาวเต็มท้องฟ้าอย่างนี้ทำให้จิตใจของเขาปลอดโปร่ง ลืมสิ่งที่น่าระทึกใจหมดสิ้น ในป่ามีมนต์มืด อาถรรพ์ของป่าเป็นสิ่งที่ประหลาดล้ำ กระแสจิตเป็นอำนาจอีกอย่างหนึ่งที่แล่นเข้ามาถึงกันได้ด้วยสื่อโยงใยอันซับซ้อนและรับเลนเหลือที่จะคาดการได้ พลันที่สุริเยศกำลังปล่อยให้เจตสิกอารมณ์ที่เกิดกับใจปลิวไป เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงหวานวิเวก คุณสุริเยศ พรานแก้ววางจอกเหล้าไม่เห็นร่างของวัลภาก้าวลงมาเคียงข้างสุริเยศ พรานแก้วค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินห่างออกไปทางกองไฟที่พรานสอนกำลังเติมเชื้อไฟโหมสว่างยิ่งขึ้นในตอนดึก ดึกแล้วนะวัลภาคุณอยู่ในชุดนอนที่ค่อนข้างจะบางระวังตัวจะเป็นหวัด น้ำเสียงของสุริเยศเนิบนาบ ฉันรอเวลาจนคิดว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินอยากจะพูดกับคุณโดยเฉพาะ เรายังมีเวลาอีกนี่นะพรุ่งนี้ไม่ดีหรือ วัลภายังคงสวยสดแม้จะโศกเศร้าจากการหลงป่าของคู่มั่นโรด หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่นระหว่างการตกลงใจที่จะพูดกับเขา ผู้เป็นชายที่รักมาก่อน ทำไมคุณสุริเยศไม่ถามถึงเหตุที่ฉันเมื่อเราได้ขาดการติดต่อกันแล้ว ผมไม่ทราบจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ผมก็ยังสงสัยว่าผมได้ทำผิดอะไรร้ายแรงคุณถึงโกรธและเกลียด สุริเยศตัดสินใจที่จะทำความเข้าใจในเรื่องการแตกแยกจากกันเมื่อมีม่านมืดรูดเข้ามาปิดชีวิตของเขากับเธอ ทำไมคุณถึงปกปิดฉันด้วยล่ะว่ามีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทนที่ฉันแล้ว เสียงวัลภาเย้ยหยัน บอกกันมาตามตรงว่าคุณมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีความดีงามมีความสำคัญเหนือกว่าฉัน เราก็จะจากกันอย่างฉันมิตรมากกว่าที่จะมองหน้ากันไม่ได้เช่นที่เป็นอยู่ หมายความว่าอย่างไรวัลภา สุริเยศเริ่มมองเห็นเขาของความแหลกสลายระหว่างเขากับวัลภาลางๆผมไม่เข้าใจผู้หญิงที่ไหนอีกคุณพูดถึงใคร ฉันจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่าฉันได้รับจดหมายจากผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องให้ฉันเลิกติดต่อกับคุณอย่างเด็ดขาด วัลภาเริ่มเรื่องด้วยเสียงที่จริงจัง เพราะเขาเป็นภรรยาลับของคุณ และขอมิให้ฉันแพร่งพรายเรื่องนี้ คุณกำลังยินยอมจดทะเบียนสมรสกับเขาด้วย สุริเยศหยิบขวดเหล้าใบเล็กออกมาเทลงไปในจอกและยกขึ้นดื่ม ขอโทษที่ผมดื่มเหล้าอากาศเย็นจัด คุณไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้เปิดเผยความจริงกันเสียที เป็นการหักหลังรุนแรงที่สุดที่ผมเพิ่งจะได้รับและเพิ่งรู้ คุณปฏิเสธ เสียงวรภาแหลมและจ้องหน้าเขาอย่างจะค้นหาความจริง วรภาผมรู้นะว่ามีชายหมายปองรักคุณหลายคน ที่ผมรู้จักก็มีที่ไม่รู้จักก็มาก คุณทั้งรวยทั้งสวยแต่คุณก็ลดเกียรติมารักคนอย่างผม ถ้าผมผิดจริงที่ล่อลวงคุณ ผมก็มีใจเป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับสารภาพกับคุณ สุริเยศมองไปอีกทางหนึ่งในความมืดมิดของแนวป่า เสียงลูกไฟจากกองที่สุมไว้แตกดังเป็นคราว การกลั่นแกล้งวิธีการอย่างนี้เก่ามากแล้วแต่ก็ยังมีคนชอบทำและได้รับผลสำเร็จเสียด้วย หญิงสาวกระสับกระส่ายเมื่อได้ยินคำแถลงของชายที่เคยรักมาก่อน ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าชื่อดวงมาร คงจะเป็นเด็กสาวน่ารักคนนั้นแต่จะเป็นไปได้อย่างไรผิดตัวแน่ใส่ความกันปั้นเรื่องกัน เสียงสุริเยศขาดเป็นห่วงๆฉันรู้จักดีนะ คุณยังเคยเต้นรำกับเขาในงานหนึ่งซึ่งเราไปด้วยกัน วัลภาเอ่ยถึงความหลังแช่มช้า ถ้าคุณรักชอบพอกับเขาใครจะไปว่าอะไร ของมันเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่เขาก็ไม่ควรเขียนจดหมายมาเยาะเย้ยคล้ายฉันไร้ยางอายไปแย่งคนรักของเขา สุริเยศกุมขมับแน่น แผนสกปรกอันนี้ใครเป็นคนทำขึ้นผมไม่ทราบ คุณไม่ยอมรับว่าเป็นความจริงหรือคะ แน่นอนวรภา ผมถูกทำร้ายข้างหลังโดยไม่มีโอกาสต่อสู้ แผนการนี้ก็เพื่อให้ผมหลุดขาดจากคุณเสีย หญิงสาวใช้มือกอดอก เมื่อลมยามดึกกระโชก คุณหนาวนะวรภาเดี๋ยวจะเป็นหวัด ฉันทนได้สุริเยศ ผมจะเล่าความจริงที่แน่ชัดให้คุณฟัง แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านไปจนแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว สุริเยศจิบเหล้าแล้ววางจอกลง ผู้หญิงที่ชื่อดวงมารต้องไม่ใช่เป็นผู้เขียนจดหมายฉบับนั้น และผู้ที่เป็นขวัญชีวิตของเธอก็คือหม่อมราชวงศ์อิทธิเดช หม่อมราชวงศ์อิทธิเดช วัลภาทวนคำ เป็นน้องชายของคุณชายดิรกฤทธิ์ไงเล่าคงกำหนดสมรสกันเร็วๆนี้ คุณชายดิรกฤทธิ์จะช่วยยืนยันความจริงในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ถ้ากระนั้นคนเขียนจดหมายก็แอบอ้างใช้ชื่อดวงมาร วัลภาระบายลมหายใจเมื่อคลี่คลายเรื่องที่ขุ่นข้องจนสิ้นไปจากดวงจิต เป็นวิธีเก่าที่ง่ายมากแต่ก็ทำให้คุณปลงใจเชื่อได้สนิท จะเป็นวิธีการของคุณโรจน์ อย่าผมไม่ยอมเชื่อ ใครอีกตั้งหลายคนที่เขาต้องการแต่งงานกับวัลภาอย่าโยนบาปให้ใครทั้งสิ้น ผมเชื่อในเรื่องกรรมมากกว่าและเชื่อยิ่งกว่านั้นถ้าคนที่ไม่เคยอบรมกันมาแต่ปางก่อนไม่มีวันที่จะได้แต่งงานกันเป็นอันขาด ผมเชื่อเรื่องที่อาจโบราณไปแต่ก็เป็นทางเดียวที่ช่วยให้ผมสิ้นความหมองหมางใจ โธ่สุริเยศ เสียงวัลภาอ่อนเบาหวิว สุริเยศนิ่งขึงราวกับรูปปั้น ความเปล่าเปลี่ยวของป่าดงดิบเงียบกริบ เสียงน้ำในลำห้วยสายเล็กๆซ้อฝั่งดังแผ่วๆ วัลภาเหมือนได้สำนึก เธอยื่นมืออันสั่นระริกให้เขา สุริเยศรับมากำไว้บีบแน่น ปั่นป่วนไปด้วยอดีตที่หลั่งไหลเข้ามาแต่มันเป็นเพียงแผ่นภาพของความฝันเท่านั้น มือวัลภาเย็นนะ อย่างเงียบเชียบเงาของใครคนหนึ่งวูบผ่านเข้ามา สุริเยศสะดุ้งสุดตัวเขาแงนหน้าขึ้นมอง ผู้ที่ปรากฏตัวยอบกายลงอย่างนุ่มนวล น้องดา คุณดาเรศ สุริเยศอุทานออกไปเกือบพร้อมกับวัลภา ดาเรศกางแขนเสื้อคลุมกันหนาวสวมไหล่พี่สาวอย่างบรรจง ยิ้มน้อยๆพี่วันจะเป็นหวัดนะคะเย็นออกอย่างนี้ ดาเห็นแล้วเป็นห่วง รู้ว่าคงมีธุระสำคัญ ดาเอาเสื้อคลุมมาให้เท่านั้นแหละค่ะ ดาจะกลับไปนอนก่อนวันนี้เพลียเต็มทน วัลภาโอบกอดน้องสาวไว้แน่น เราปรับความเข้าใจกันรู้เรื่องแล้วจ้าน้องดา วัลภายิ้มทั้งๆที่น้ำตากำลังเอ่อขึ้นมาเต็มตา พี่กำลังจะกลับเดี๋ยวนี้เหมือนกัน ดา คุณดา เสียงเคาะเสียงของสุริเยศเหมือนเก้อเขิน ยังไม่หลับหรือ ดานอนไม่หลับเหตุร้ายวันนี้ทำให้ตกใจตื่นตลอดเวลา เห็นพี่วันหายไปจึงออกมาดู อากาศเย็นเหลือเกินจึงเอาเสื้อคลุมมาให้เท่านั้นเอง ดาเรศยิ้มแย้มแจ่มใส ดาดีใจที่พี่วันกับคุณสุริเยศปรับความเข้าใจกันได้ ประทานโทษนะที่ดาพูดอย่างนี้ ดาจะกลับไปนอนก่อนละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วัลภาโบกมือกระชับเสื้อคลุมที่น้องสาวคลี่คลุมให้ ทั้งหมดค่อยๆลุกขึ้นยืน พี่จะกลับไปนอนเหมือนกัน เราหมดเรื่องทำความเข้าใจกันแล้วน้องดา ขอให้หลับและฝันดีทั้งคุณวัลภาและคุณดาเรศ สุริเยศยิ้มให้กับสองสาว เมื่อเธอค่อยๆเดินจากไปทางเต็นท์อย่างช้าๆไฟในกองยังสว่างแต่พรานแก้วกลับไปร่ำสุราอยู่กับพวกลูกหาบอย่างสำราญบานใจ สุริเยศเห็นว่าพรานแก้วได้เหน็ดเหนื่อยแทบจะเอาตัวไม่รอดกันวันนี้มาจะสนุกเกินอัตราไปสักนิดคงไม่หนักหนา เขาเทเหล้าในขวดใส่จอกแล้วดื่มเพื่อระงับความฟุ้งซ่านจากการทำศึกกับลิงสุครีพกับความรักที่เกิดขึ้นอย่างไม่คิดเลย ความเปลี่ยวดายของป่าหรือที่ทำให้เขาคำนึงถึงดาเรศ ขณะเดียวกับที่วัลภาได้ให้ความกระจ่างแจ้งเรื่องของการแตกสลายระหว่างเขากับวัลภา พรานแก้วเมากับพวกลูกหาบ เมื่อเดินตุบปัดตุบเป๋กลับมาหาเขาซึ่งยังนั่งสงบสติอารมณ์ยังหนักใจ เสียงพรานแก้วร้องเพลงยี่เกดังก้อง สุริเยศฉุนกึกเมื่อพรานแก้วค่อยๆก้าวเข้ามาจนทลาล้มลงตรงหน้า ตาแก้วร้องเรื่องอะไร ตาแก้วเมาแล้ว มักจะมียิเกในหัวใจนะนาย ยิเกของตาแก้วคือเรื่องรามเกียรติ์ พรานแก้วนั่งโงนเงินไปมาตามลักษณะที่เมาแปร่ นายฟังสิ เออเงงเอ้ย ลงกามีสองเมืองหรือ ให้น้องแล้วจะรือให้กับพี่ สุริเยศลุกขึ้นแล้วเดินกลับไปที่เต็นท์ด้วยความคิดอันสับสน จับต้นชนปลายไม่ได้ แต่เสียงยี่เกของพรานแก้ว ก็ยังกังวานอยู่อย่างคลึ้มใจ เออเงยเอย ลงกามีสองเมืองหรือ ให้น้องแล้วจะรือ ให้กับพี่ ติดตามป่าพญายมดงพญาไฟในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone wolf comet